แล้วก็วันนี้ ใช่แล้วก็วันนี้ต้องบิน11 โมงไง ไม่บินกี่โมงนะเมื่อย บินกี่โมง บินบ่ายโมงแต่ต้องไป11 โมง แล้วไอ้เฮียเหลือช่วงเวลาอีก2 ชั่วโมงก็ต้องรีบขาย เพื่อนคงเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆอย่าลืมโอนนะพูดจริง โอนด้วย ร้อนเงินจริงๆจะเปิดโกดังใหม่อีก2 ที่ ปิดเลยจ้ะ อย่าลืมโอนเพราะว่าเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆนะ วันนี้มิดชิดเพราะว่าจะไปนี่ไง ไปไอ้อะไรนะ จะบินจะต้องบินทำธุระ ไอ้เจ้าต้าลูกเจ๊ขออีก2 ขั้น ไม่เข้าเลยสัตว์บรรยากาศเช้าๆมีเพลงอะไรเหนื่อยๆมั่ง ไอ้2 ขั้นนะ มาเช้าเลยกลัวรุนสวัสดิ์เลย ต้องบินไงต้องบินต้องออกอะ11 โมง ยังไม่ได้นอนเลยเหลือแก๊ปเวลาขายของอีกนิดเดียว